สวัสดีครับ TULIP ASSET ช่วยให้คุณมีบ้านนะครับ วันนี้จะพามาดูบ้านน่ารักน่ารักนะครับ แล้วก็ราคาน่ารักน่ารักด้วยนะครับ ราคา 1.35 ล้านนะครับ บ้าน 3 ห้องนอนนะครับ สีน่ารักนะครับที่อยู่ด้านหลังผมนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับข้างในกันว่าราคา 1.35 ล้าน แถมอะไรให้บ้างนะครับ บ้านหลังนี้นะครับอยู่หมู่บ้านพฤกษา 3 นะครับ ซอย 94 ถนนวัดลาดปลาดุกบางบัวทองนนทบุรีนะครับ หมู่บ้านใหญ่นะครับ บ้านราคาน่ารักเลยนะครับ สีก็น่ารักนะครับ ตัวบ้าน 18 ตารางวานะครับ หน้าบ้านกว้าง 6 เมตรนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในกัน ตรงนี้จะเป็นที่จอดรถนะครับ สามารถจอดรถเก๋งได้สบายเลยนะครับ จะมี 3 ห้องนอนนะครับ ถึงจะเป็นบ้านชั้นเดียว แต่เราก็แถมปั๊มน้ำให้นะครับ ของฮิตาชิด้วยนะครับ เราไปดูด้านในกันเลย ว้าว ด้านในนะครับ ตกแต่งได้สวยงามมากๆนะครับ ไฟนะครับ สวยนะครับ มีโซฟาให้ด้วยนะครับ ที่เห็นนี้ก็คือแถมให้หมดเลย มีโซฟา มีโต๊ะทานข้าวนะครับ แล้วก็ประดับด้วยโต๊ะวางทีวีนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับ 1.35 ล้านบาทเองนะครับ แถมให้ครบครันขนาดนี้เลย มาดูบ้านต้องมาดูห้องครัวก่อนนะครับว่าสวยแค่ไหนนะครับ โอเค ห้องครัวนี้จะมีประตูบานเลื่อนปิดให้อย่างดีนะครับ เวลาเราทำอาหารกลิ่นจะได้ไม่ออกนะครับ มาดูห้องครัว โอ้โห ห้องครัวนะครับ สวยนะครับ สวยกว่าที่คิดอีก มีฮูดดูดควันให้ด้วยนะครับ พร้อมเตาแก๊สนะครับ 1.35 ล้านบาทแถมได้ขนาดนี้เลย ห้องครัวก็ถือว่ากว้างนะครับ ไม่แออัดไม่อึดอัดนะครับ ไปดูห้องน้ำกันนะครับ ห้องน้ำใครที่เคยบอกว่าห้องน้ำแคบนะครับ มาดูบ้านหลังนี้นะครับ กว้างมากๆนะครับ แล้วก็มี shower ที่อาบน้ำนะครับ แถมให้อย่างดีเลย มาดูห้องนอนที่1นะครับ ห้องนอนที่1นี้ถือว่าห้องใช้เตียง 5 ฟุตได้สบายนะครับ แล้วก็มีหน้าต่างบานใหญ่นะครับ ใหญ่มากนะครับ หน้าต่างทำใหญ่ๆนะครับ เพื่อให้แสงเข้าแสงออกได้นะครับ ห้องจะได้ไม่มืด และเราก็มาดูห้องนอนที่2นะครับ ห้องนอนที่2นี้ก็เตียง 5 ฟุตก็ใส่ได้สบายนะครับ ตามมาด้วยครับห้องนอนที่3ห้องนอนที่3นี้จะอยู่หน้าบ้านนะครับ เราก็ใช้หน้าต่างใหญ่นะครับ อันนี้ก็วางเตียง 5 ฟุตนะครับ ยังเหลือๆเยอะเลยนะครับ บ้านหลังนี้นะครับถือว่าคุ้มค่าจริงๆนะครับกับราคา 1.35 ล้านบาทนะครับ ท่านใดนะครับที่มีรายได้เงินเดือน 14,000 บาทขึ้นไปก็สามารถยื่นซื้อเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ได้นะครับผ่อน 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับหมู่บ้านพฤกษา 3 ถนนวัดลาดปลาดุกบางบัวทองนนทบุรีนะครับเอกสารที่ใช้สลิปเงินเดือนย้อนหลัง 6 เดือน statement ย้อนหลัง 6 เดือนเท่านั้นเองนะครับยื่นทีวงเงินนะครับรู้ผลภายใน 1 วันนะครับ TULIP ASSET ช่วยให้คุณมีบ้านครับ